สวัสดีค่ะวันนี้งานคุรุสภาจังหวัดพัทลุงจะมาแนะนำขั้นตอนการแก้ไขข้อมูลต่ออายุใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษาผ่านระบบ KSP Self Service ค่ะ เมื่อเข้าระบบเรียบร้อย แล้วให้เลือกเมนูใบอนุญาตเลือกยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาต และตรวจสอบข้อมูลขอต่ออายุใบอนุญาตค่ะ คลิกที่ปุ่มสีฟ้าขวามือ เลือกแก้ไขข้อมูลตามหัวข้อที่เจ้าหน้าที่ทวงเอกสารได้เลยค่ะ โดยคลิกปุ่มเครื่องหมายปากกาขวามือเพื่อแนบไฟล์ใหม่ที่ถูกต้อง เมื่อแนบไฟล์ที่ถูกต้องเสร็จเรียบร้อย แล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะคะ หลังจากแก้ไขข้อมูลและแนบเอกสารตามที่เจ้าหน้าที่ขอเพิ่มเติมแล้วคลิกปุ่มสีเขียวเพื่อบันทึกและส่งคำขอค่ะ คลิกปิดหน้าต่างและรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคำขอตามลำดับค่ะ